พ่อค้าหนุ่มได้ไปที่คอกม้าเพื่อเลือกซื้อม้าคุณภาพดี แต่แล้วขณะที่เขากำลังเลือกอยู่นั้น ก็ได้มีม้าพยศตัวหนึ่งหลุดออกจากคอกและวิ่งหนีไป แต่น่าแปลกใจที่เจ้าของโรงม้ากลับไม่พยายามวิ่งตามจับม้ากลับมา ทำให้พ่อค้าหนุ่มเกิดความสงสัยเป็นอย่างมาก ทำไมท่านถึงไม่ยอมตามจับม้ากลับมาเล่า เอาแต่ปลูกหญ้าอยู่ได้ เจ้าของโรงม้ายิ้มแล้วพูดว่า ข้าจะไปจับมันทันได้เยี่ยงไรหรอท่าน ช่างมันเถอะ เดี๋ยวมันก็กลับมา เมื่อได้ยินเช่นนั้น พ่อค้าหนุ่มจึงได้เฝ้ารอ และเมื่อตกเย็นเขาก็พบว่า มีม้าป่า5ตัวเดินเข้ามาในคอกด้วยตัวของมันเอง พ่อค้ายิ้มแล้วพูดว่า บัดนี้ข้าเข้าใจท่านแล้ว ท่านปลูกหญ้าเพื่อล่อม้าป่าให้มาหาท่านเอง ดีกว่าเสียแรงเสียเวลาวิ่งไล่จับม้าเพียงตัวเดียว หรืออาจจะพูดได้ว่าแทนที่จะวิ่งไล่ตาม สู้ทำชีวิตเราให้ดีพอ แล้วเดี๋ยวสิ่งต่างๆก็จะเข้ามาเอง ชายหนุ่มสองคนได้พายเรือออกไปในแม่น้ำใหญ่ แต่แล้วจู่ๆเรือก็เกิดรั่วขึ้นมา ชายหนุ่มทั้งสองคนว่ายน้ำไม่เป็น ขืนปล่อยไว้แบบนี้เขาสองคนต้องจมน้ำตายแน่ๆ ชายหนุ่มคนแรกจึงพูดว่า เราพยายามว่ายน้ำเพื่อให้ไปถึงฝั่งกันเถอะเพื่อน แต่ชายหนุ่มคนที่สองกลับบอกว่า ไม่ไหวหรอก ทั้งฉันและนายว่ายน้ำไม่เป็น ยังไงก็ว่ายไปไม่ถึงฝั่งหรอก ฉันว่าเราตัดใจและยอมตายกันเถอะ ชายหนุ่มคนแรกได้ฟังก็รู้สึกเสียใจ แต่เขานั้นไม่อยากตาย เขาจึงพยายามกระเสือกกระสนว่ายน้ำไปที่ฝั่ง ซึ่งก็เป็นอย่างที่ชายหนุ่มคนที่สองพูดจริงๆ ถึงแม้เขาจะพยายามสักเท่าไหร่ แต่ยังไงก็ว่ายไปไม่ถึงฝั่ง แต่แล้วทันใดนั้นก็มีชายคนหนึ่งเดินผ่านมา เขาจึงได้ช่วยชายหนุ่มคนแรกไว้ได้ ในขณะที่ชายหนุ่มคนที่สองนั้น ยังนั่งอยู่เฉยๆบนเรือที่กำลังจะจม ซึ่งอยู่ห่างไกลเกินไป เกินกว่าที่ใครจะว่ายไปช่วยทัน ในวันเกิดครบ10 ขวบ พ่อได้ซื้อจักรยานให้กับลูกชาย ลูกชายดีใจมากรีบขึ้นไปปั่นในทันที แต่เนื่องจากเขาไม่เคยปั่นจักรยานมาก่อน เขาจึงล้มลงจนหัวเข่าถลอก แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ ยังคงพยายามปั่นต่อไป และหลังจากพยายามปั่นอยู่นานสองนาน เขาก็ยังคงปั่นจักรยานไม่สำเร็จ ลูกชายจึงพูดว่า ผมคงทำไม่ได้แล้วล่ะ ผมคงไม่มีพรสวรรค์ในด้านนี้ พ่อได้ฟังก็หัวเราะ แล้วพูดว่า ลูกจะบอกว่าเด็กทุกคนบนโลกใบนี้ ยกเว้นลูกมีพรสวรรค์อย่างนั้นหรอ มาเถอะมาฝึกกันต่อ ถ้าคนอื่นทำได้ลูกก็ต้องทำได้สิ ปั่นจักรยานไม่ต้องใช้พรสวรรค์สักหน่อย และหลังจากนั้นผ่านไป3วัน ลูกชายก็ปั่นจักรยานได้เป็นที่สำเร็จ ลูกชายดีใจมากตะโกนเรียกพ่อ พ่อครับผมปั่นจักรยานได้แล้ว พ่อจึงพูดว่า อย่าลืม3วันแห่งความล้มเหลวนี้นะลูก เพราะทุกเรื่องต่อจากนี้ในชีวิต ลูกจะต้องรู้สึกแบบนี้อีกหลายครั้งเลยแหละ ชายอ้วนคนหนึ่งเกิดความคิดอยากจะเริ่มต้นลดน้ำหนัก เมื่อเพื่อนของเขาทราบข่าวจึงหัวเราะเยาะเย้ยก่อนที่จะพูดไปว่าอย่าพยายามเลยเพื่อนนายทำไม่ได้หรอกแต่หลังจากนั้นผ่านไป1 เดือนชายอ้วนก็ยังคงพยายามอยู่และเมื่อเพื่อนคนเดิมกลับมาเห็นจึงได้กล่าวสั่งสอนวิธีต่างๆและท้าทายชายอ้วนให้ทำให้ได้หลังจากนั้นครึ่งปีผ่านไปชายอ้วนเริ่มหุ่นดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเพื่อนคนเดิมผ่านมาเห็นรอบนี้เขาได้แต่ยืนมองด้วยความซาบซึ้งในความพยายามของชายอ้วนโดยไม่พูดอะไรสักคำ หลังจากนั้น1 ปีผ่านไปบัดนี้ชายอ้วนได้กลายเป็นคนใหม่มีรูปร่างดีอย่างที่เขาต้องการเพื่อนคนเดิมจึงมองชายอ้วนเป็นแบบอย่างและกล่าวชื่นชมเขาให้ผู้อื่นฟัง ขณะที่สองหนุ่มกำลังนั่งเล่นเกมกันอยู่นั้นชายหนุ่มสุดหล่อก็อุทานขึ้นมาว่าโธ่แพ้อีกแล้วเพื่อนจึงพูดว่าเล่นเกมเก่งแล้วยังไงล่ะสาวไม่กรี๊ดสักหน่อยสู้เกิดมาหล่อแบบนายก็ไม่ได้อยู่เฉยๆก็มีสาวมาชอบเยอะแยะแถมจีบใครเนี่ยก็ติดง่ายๆเลยชายหนุ่มสุดหล่อถอนหายใจแล้วพูดว่านายคิดว่าความหล่อของฉันมันมีประโยชน์ขนาดนั้นเลยเหรองั้นถามหน่อยสมมติว่าสาวสวยเดินมาทางนี้10 คนและสาวสวยทุกคนชอบฉันนายคิดว่าฉันสามารถจีบพวกเธอได้กี่คนคนเดียวใช่ไหมล่ะหรือต่อให้ฉันเจ้าชู้คบซ้อนได้อย่างมากก็ 2-3 คนแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องเลือกแต่งงานกับผู้หญิงได้เพียงคนเดียวส่วนนายไม่หล่อผู้หญิง100 คนอาจจะชอบนายเพียงแค่คนเดียวแล้วยังไงล่ะสุดท้ายเราทุกคนก็ต้องการคู่ชีวิตเพียงแค่คนเดียวใช่ไหมดังนั้นโอกาสจะมากจะน้อยไม่สำคัญหรอกสำคัญคือนายเจอคนคนนั้นแล้วหรือยังเพื่อนได้ฟังก็หันมาพูดว่าแต่ฉันชอบนายไงเพื่อน ทหารรากหญ้าคนหนึ่งรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาเขาหันไปมองหน้าบัณฑิตก่อนที่จะถอนหายใจออกมาบัณฑิตจึงเดินเข้าไปถามท่านมีอะไรกับข้าอย่างนั้นหรือทหารรากหญ้าจึงพูดว่าทั้งที่ข้าทำงานหนักตลอดเวลาแต่กลับได้ค่าแรงเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นในขณะที่ท่านเพียงแค่นั่งอ่านหนังสือชิวๆไปวันๆแต่กลับได้ค่าแรงมากมายชีวิตช่างไม่ยุติธรรมเอาซะเลยบัณฑิตได้ฟังจึงหยิบขวดเหล้าของทหารขึ้นมาก่อนที่จะพูดว่าท่านเห็นขวดเหล้าใบนี้ไหมหากข้างในใส่น้ำเปล่าไว้มันก็คงจะไม่มีมูลค่าใดๆแต่หากข้างในใส่เหล้านารีแดงชั้นดีไว้ล่ะมันก็จะกลายเป็นของล้ำค่าในทันทีที่ข้าอ่านหนังสือทุกวี่วันก็เพื่อที่จะเติมความรู้เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับตัวข้ายังไงเล่าแล้วท่านล่ะท่านทหารท่านฝึกวรยุทธ์เพิ่มเติมบ้างหรือไม่หรือแค่ใช้วิชาพื้นฐานเท่าที่มีเพื่อประกอบอาชีพไปวันๆเพราะถ้าเป็นเช่นนั้นขวดเหล้าของท่านก็คงไม่น่าลิ้มลอง นักเรียนสาวคนหนึ่งได้ไปปรึกษาอาจารย์แนะแนวเพราะเธอตัดสินใจไม่ได้เลยว่าเธอจะเรียนคณะอะไรดีอาจารย์แนะแนวจึงบอกว่าให้เธอลองคัดเลือกคณะที่เธอสนใจ แล้วค่อยๆตัดออกทีละคณะดูสินักเรียนสาวก็เลยพูดว่าหนูก็ทำแล้วนะคะอาจารย์แต่มันก็ยังเหลือคณะที่อยากจะเข้าเรียนอีกตั้ง2คณะแน่หนูไม่อยากจะเลือกแล้วเกิดผิดพลาดจนมีคนมาพูดภายหลังว่าหนูตัดสินใจผิดอาจารย์ได้ฟังก็หัวเราะก่อนที่จะพูดว่านักเรียนเข้าใจผิดแล้วล่ะถ้าเป็นในห้องสอบนะเธอควรจะเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดแต่รู้อะไรไหมชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่ใช่ข้อสอบหรอกนะดังนั้นการตัดสินใจเลือกมันไม่มีถูกและไม่มีผิดหรอกใครมันจะไปรู้อนาคตได้กันล่ะสำคัญก็คือหากเธอเลือกไปแล้วเนี่ยเธอก็ต้องทำมันให้เต็มที่และต้องไม่ย้อนกลับมาเสียใจภายหลังให้ได้ก็เท่านั้นอ้อแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะไม่ว่าเธอจะเลือกทางไหนจะมีคนมาบอกว่าเธอเลือกผิดเสมอนั่นแหละ ชายหนุ่มเดินมาหาพ่อแล้วพูดว่าผมสัมภาษณ์งานผ่านแล้วนะครับพรุ่งนี้จะเริ่มทำงานแล้วพ่อได้ฟังก็พูดว่ายินดีด้วยนะพยายามเข้าล่ะเก็บประสบการณ์เยอะๆอย่าทำเป็นเล่นไปวันๆจะได้เป็นหัวหน้าเร็วๆชายหนุ่มได้ฟังก็ขำโอ้ยพ่อผมไม่ได้คิดอยากจะเป็นหัวหน้าสักหน่อยความรับผิดชอบก็เยอะเหนื่อยก็เหนื่อยเป็นลูกน้องเขาแบบนี้แหละสบายดีแล้วพ่อได้ฟังจึงพูดว่าแกคิดแบบนั้นก็ไม่ผิดหรอกด้วยอายุของแกในตอนนี้จะเป็นลูกน้องเขาสัก 4-5 ปีก็ไม่เป็นไรแต่พอแกอายุมากขึ้นนะสิแกจะรู้สึกยังไงถ้าต้องมานั่งทำงานในตำแหน่งเดียวกับเด็กจบใหม่คนเรามันต้องคิดที่จะพัฒนาและก้าวหน้าอยู่เรื่อยๆนะลูกต่อให้ก้าวหน้าช้ากระดึบกระดึบไปแบบหนอนก็ยังดีกว่านอนอยู่เฉยๆที่เดิมเมื่อลูกโตขึ้นความรับผิดชอบก็จะมากขึ้นค่าใช้จ่ายก็จะมากขึ้นและเมื่อถึงตอนนั้นต่อให้คิดที่จะอยากก้าวหน้าก็สายไปเสียแล้ว ชายหนุ่มคนหนึ่งได้ตั้งปณิธานสูงสุดไว้ในตอนต้นปีโดยเขาวางไว้ว่าปีนี้จะเป็นปีแห่งการออกกำลังกายและเขาจะต้องหุ่นดีให้ได้ในตอนท้ายปีแต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปจนถึงกลางปีเขากลับพบว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ที่ตัวเขานั้นล้มเลิกความคิดและกลับไปกินจนอ้วนอีกครั้งชายหนุ่มรู้สึกเซ็งกับตัวเองมากที่ดูเหมือนปีนี้เขาจะทำตามที่เขาลั่นวาจาไว้ไม่ได้อีกแล้วแต่ทันใดนั้นชายหนุ่มก็คิดได้มันไม่ได้เหลือเวลาแค่ครึ่งเดียวสักหน่อยแต่มันเหลือเวลาอีกตั้งครึ่งหนึ่งต่างหากชายหนุ่มจึงลุกขึ้นและเริ่มออกกำลังกายตั้งแต่นั้นจนในที่สุดในตอนท้ายปีเขาก็ทำไม่สำเร็จเป้าหมายที่เขาวางไว้ที่ 100% เขาทำได้เพียงแค่ 60% เท่านั้นแต่ถึงอย่างนั้นความพยายามตลอดครึ่งปีของเขาก็ทำให้ดอกไม้ไฟในวันเขาดาวปีใหม่ถูกจุดขึ้นราวกับเป็นดอกไม้ไฟในงานเฉลิมฉลองให้กับชายหนุ่มทำให้ปีนี้เขารู้สึกดีกว่าปีที่ผ่านมา ศิลปินคนหนึ่งได้รับโจทย์ให้คิดท่าเต้นใหม่ให้ได้ก่อนขึ้นคอนเสิร์ตเขาจึงเก็บตัวอยู่แต่ที่บ้านและพยายามคิดที่จะสร้างท่าเต้นที่อลังการงานสร้างให้มากที่สุดแต่ไม่ว่าเขาจะคิดเท่าไหร่เขาก็ยังไม่สามารถสร้างท่าเต้นใหม่ๆออกมาได้สักที เขาเริ่มเครียดและวิตกกังวลเพราะเวลาก็น้อยลงทุกทีทันใดนั้นเด็กส่งหนังสือพิมพ์ก็มาเคาะประตูบ้านเขาแล้วบอกว่า ขอโทษนะครับต่อจากนี้ขอเปลี่ยนการส่งหนังสือพิมพ์หน่อยได้ไหมครับโดยทางเราจะเอาหนังสือพิมพ์ใส่ไว้ในตู้ไปรษณีย์แทนที่จะเอามาตั้งหน้าประตูบ้านศิลปินจึงถามว่าแบบเดิมก็ดีอยู่แล้วแล้วจะเปลี่ยนทำไม เด็กส่งหนังสือพิมพ์จึงบอกว่าผมจะได้ไม่ต้องเดินไปที่ประตูการส่งหนังสือพิมพ์ที่ตู้จดหมายมันง่ายสำหรับผมมากกว่าเมื่อศิลปินได้ยินจึงคิดได้ความง่ายและสะดวกสบายก็อาจจะเป็นท่าเต้นได้เหมือนกันเขาจึงเริ่มคิดค้นท่าเต้นที่อลังการน้อยลงและเต้นง่ายขึ้นและไม่นานท่าเต้นของเขาก็กลายเป็นท่าเต้นยอดนิยมในที่สุด ในไตรมาสที่ผ่านมาบริษัทแห่งหนึ่งได้กำไรจากการขายมากขึ้นถึง 50% นักการตลาดทุกคนก็ต่างแปลกใจเพราะพวกเขาแทบจะไม่ได้เปลี่ยนกลยุทธ์อะไรเลยแล้วทำไมอยู่ดีๆยอดขายถึงเพิ่มขึ้นได้ขนาดนี้สืบไปสืบมาจึงพบว่ายอดขายนั้นเพิ่มขึ้นได้จากพนักงานคอลเซ็นเตอร์เพียงแค่คนเดียวหัวหน้านักการตลาดรีบเข้าไปถามน้องทำได้ยังไงเนี่ยถึงทำให้ลูกค้ามาซื้อสินค้ากับเราได้มากขนาดนี้พนักงานคอลเซ็นเตอร์ได้ฟังจึงพูดว่าผมก็แค่ทำสิ่งที่หัวหน้าห้ามให้ผมทำก็เท่านั้นเองครับหัวหน้าให้ผมโทรคุยกับลูกค้าให้สั้นกระชับที่สุดเพื่อที่ลูกค้าจะได้ไม่เสียเวลาและจะได้โทรหาลูกค้าได้หลายๆคนแต่ผมนั้นกลับทำตรงกันข้ามผมพยายามชวนลูกค้าคุยแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาให้กับลูกค้าอย่างเต็มที่ที่สุดทำให้ใน1วันผมรับสายได้เพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นแต่ดูเหมือนทุกคนจะบอกกับผมว่าเขาจะกลับมาซื้อสินค้าของผมอย่างแน่นอน ขณะที่ลูกชายกำลังเล่นเกมอยู่พ่อก็เดินเข้ามาแล้วถามว่าใจคอแกจะเล่นแต่เกมทั้งวันเลยหรือไงลูกชายจึงพูดว่าก็ผมชอบเล่นเกมนี่ชีวิตน่าเบื่อจะตายเกมสนุกกว่าตั้งเยอะเมื่อพ่อได้ยินเช่นนั้นจึงพูดว่าไม่เห็นยากเลยแกก็เปลี่ยนชีวิตที่แสนน่าเบื่อให้กลายเป็นการเล่นเกมซะสิลูกชายได้ฟังก็ถึงกับงงพ่อจึงอธิบายว่ายกตัวอย่างเช่นเกมเรียนหนังสือไงกติกาก็คือเข้าเรียนแล้วก็สอบทุกวิชาให้ผ่านเพื่อที่จะได้เลื่อนชั้นวิธีการเล่นให้ได้แต้มก็คือการไปโรงเรียนตั้งใจฟังครูสอนทำการบ้านแล้วก็สอบแต่ถ้าคบเพื่อนไม่ดีหรือว่าโดดเรียนเนี่ยก็จะเสียแต้มนะลูกชายได้ฟังก็แสยะยิ้มแล้วพูดว่าทุกเกมเมื่อผ่านด่านมันต้องมีรางวัลนะพ่อพ่อได้ฟังจึงพูดว่าได้เลยงั้นถ้าเทอมนี้แกได้คะแนนดีนะฉันจะให้รางวัลแต่ระวังหน่อยนะเกมชีวิตจริงเนี่ยมันรีเซ็ตใหม่เหมือนกับในวิดีโอเกมไม่ได้ ดังนั้นตั้งใจเล่นด้วยล่ะ ในบ่ายวันหนึ่งหัวหน้าได้เดินมาหาพนักงานสาวแล้วพูดว่าโปรเจกต์ใหญ่ครั้งนี้ผมให้คุณเป็นคนจัดการนะพนักงานสาวได้ฟังก็ตกใจมากเพราะงานนี้ทั้งยากและสำคัญเธอจึงเตรียมงานโดยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเป็นเดือนทำงานสายตัวแทบขาดพนักงานสาวรู้สึกเกลียดหัวหน้าจับใจที่โยนงานยากๆให้เธอทำแต่แล้วเมื่องานผ่านพ้นไปหัวหน้าก็ได้เดินมาหาเธอแล้วพูดว่าเป็นไงล่ะยากใช่ไหมหัวหมุนเลยละสิพนักงานสาวตอบเห็นด้วยกลับไปด้วยสีหน้าที่บูบี้หัวหน้าหัวเราะเบาๆก่อนที่จะพูดว่าแต่หลังจากนี้มันจะง่ายขึ้นแล้วนะเพราะว่าคุณมีประสบการณ์แล้วยังไงล่ะพนักงานสาวไม่ค่อยเข้าใจคำพูดของหัวหน้าสักเท่าไหร่ เธอยังคงคิดเสมอว่าหัวหน้ากลั่นแกล้งเธอ แต่หลังจากนั้นผ่านไปหลายปี เธอก็ได้ขึ้นเป็นหัวหน้าคนต่อไป เพราะสามารถทำงานยากๆได้ทุกรูปแบบ นักธุรกิจหน้าใหม่ได้มาขอคำปรึกษากับรุ่นพี่ ตอนนี้บริษัทผมโตเร็วมากครับ รับพนักงานเพิ่มเยอะมากเลย แต่ดูเหมือนผมจะคุมไม่อยู่ซะแล้วล่ะพี่ รุ่นพี่ได้ฟังจึงพูดว่า คนนั้นมี3ประเภท ประเภทที่1คือเสือ ถ้าเองจะจ้างเสือทำงาน เองต้องให้อิสรภาพกับพวกเขา อย่าไปบังคับหรือว่ากำหนดวิธีการ พวกเขาคือนักล่า ปล่อยให้พวกเขาออกไปล่าเหยื่อกลับมาด้วยตัวพวกเขาเอง คนประเภทที่2คือควายถ้าเองจะจ้างควายทำงาน เองต้องมั่นใจว่าได้ให้หญ้าพวกเขาอย่างเพียงพอ และเองต้องบังคับพวกเขาใช้ให้พวกเขาไปไถนา พวกเขาอึดและอดทนก็จริงนะ แต่คิดอะไรด้วยตัวเองไม่เป็นหรอก และคนประเภทที่3คือหมา ถ้าเองจะจ้างหมาทำงาน เองต้องให้อาหารและความสนิทสนมกับพวกเขา คนประเภทนี้จะจงรักภักดีต่อเองมาก สามารถใช้เฝ้าบ้าน สามารถใช้เห่าคนแปลกหน้าได้ จงเข้าใจประเภทของคนและเลือกใช้คนให้เหมาะกับงานเถอะนั่นแหละการเป็นเจ้านาย ณ บริษัทแห่งหนึ่ง ผู้บริหารได้เรียกพนักงาน2คนเข้ามาพบ แล้วพูดว่า ตอนนี้ทางบริษัทของเราได้กำไรเยอะมากเลย แล้วผลงานส่วนใหญ่ก็มาจากพวกคุณทั้ง2คน คนหนึ่งก็เป็นคนที่เก่งและเฉียบแหลมมาก ส่วนอีกคนหนึ่งถึงจะเก่งไม่เท่า แต่ก็มีทีมงานที่ดีมาก เอาล่ะ บอกผมหน่อยสิว่าผมควรจะเลื่อนตำแหน่งให้กับคุณคนไหนดี พนักงานคนแรกได้ฟังจึงพูดว่าผมไม่ได้อวยตัวเองนะหัวหน้า แต่คนเก่งๆอย่างผมเนี่ย ใครๆก็อยากได้ตัวกันทั้งนั้นแหละ ดังนั้นถ้าอยากเก็บผมไว้ก็ควรเลือกผมนะ พนักงานคนที่2จึงพูดว่า ผมสร้างทีมคุณภาพขึ้นมา เมื่อพวกเราทำงานร่วมกันก็จะเก่งไม่แพ้ใคร แต่เอาจริงๆถึงจะเสียผมไปเนี่ย ทีมงานของผมก็ยังคงอยู่ที่นี่ ดังนั้นบริษัทก็ไม่เดือดร้อนหรอกครับ เพียงแต่ว่าจะเสียโอกาสก็เท่านั้น หัวหน้าได้ฟังก็งง เสียโอกาสอะไรอย่างนั้นหรอ พนักงานยิ้มแล้วพูดว่าก็โอกาสที่จะมีทีมคุณภาพทีมที่2 ทีมที่3 ในอนาคตยังไงล่ะครับ ขณะที่นักธุรกิจหนุ่มที่ประสบความสำเร็จกำลังนั่งให้สัมภาษณ์อยู่นั้น นักข่าวคนหนึ่งก็ยิงคำถามที่น่าสนใจขึ้นมา อะไรคือแรงจูงใจในการทำให้คุณประสบความสำเร็จล่ะครับ นักธุรกิจยิ้มแล้วพูดว่า ผมก็แค่ชอบดูหนังเกี่ยวกับการย้อนเวลา แล้วผมก็พบว่าพระเอกนางเอกส่วนใหญ่ที่ย้อนเวลากลับไป พวกเขามักจะมีความสามารถบางอย่างในระดับของคนทั่วไปในยุคสมัยเดียวกันอยู่เสมอ เช่นบางคนรู้ประวัติศาสตร์ บางคนก็ทำเมนูอาหารง่ายๆเป็น หรือบางคนก็แทบจะไม่มีอะไรเลย แค่มีทักษะความเจ้าเล่ห์ของคนสมัยใหม่ก็เท่านั้น แต่ความสามารถเหล่านั้นมันกลับดูพิเศษเมื่อย้อนเวลากลับไป ดังนั้นผมก็เลยเดินทางไปที่ประเทศที่ก้าวหน้ากว่าประเทศของผม แล้วก็หยิบอะไรสักอย่างหนึ่งที่ประเทศเหล่านั้นมี แล้วก็นำมาขายในประเทศตัวเอง เพียงเท่านี้ผมก็จะกลายเป็นคนพิเศษ ราวกับว่าเป็นคนจากอนาคตแล้วล่ะ ใช่ครับ มันเหลื่อมล้ำขนาดนั้นเลย ขณะที่นักลงทุนและเพื่อนสนิทกำลังนั่งดื่มกาแฟกัน นักลงทุนก็ได้พูดขึ้นว่าเมื่อเร็วๆนี้มีสถาปนิกคนหนึ่งแวะมาหาฉันเพื่อนำเสนอโครงการที่แปลกและพิสดารมาก แต่โครงการของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เงินลงทุนสูงเอามากๆเลย ฉันก็เลยค่อนข้างลังเลใจ ฉันไม่รู้ว่าสถาปนิกคนนั้นจะเก่งจริงหรือเปล่า เพื่อนสนิทได้ฟังก็ยิ้มก่อนที่จะเรียกพนักงานร้านกาแฟให้เดินมาหาแล้วพูดว่าไหนน้องลองบอกสิว่าทำไมพี่ถึงต้องดื่มกาแฟร้านของน้องด้วย พนักงานร้านกาแฟจึงบรรยายความสุดยอดของเมล็ดกาแฟให้ฟัง เพื่อนสนิทจึงหันไปพูดกับนักลงทุนหนุ่มว่านี่ไงวิธีเลือกดื่มกาแฟของฉัน ฉันดื่มกาแฟแก้วนี้เพราะชื่นชอบในตัวน้องคนนี้ เขาทำให้ฉันรู้สึกเชื่อมั่นว่ากาแฟของเขาอร่อยจริงๆ ฟังนะเพื่อน ถ้าเขาเก่งจริง เขาจะไม่ทำให้นายลังเลใจอยู่แบบนี้หรอก แต่ถ้านายเงินเหลือแล้วอยากจะให้โอกาสคน อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง เพราะคนบางคนจะเปล่งประกายได้ ก็ต่อเมื่อได้รับโอกาสเสียก่อน ถึงจะน้อยก็เถอะ ชายหนุ่มคนหนึ่งได้นัดเจอกับเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนาน เมื่อเจอกันชายหนุ่มจึงถามว่า ว่าไงเพื่อนสบายดีไหม ตอนนี้ทำอะไรอยู่หรอ เพื่อนจึงบอกว่าตอนนี้ฉันเป็นเจ้าของบริษัทเกมยักษ์ใหญ่น่ะ ชายหนุ่มได้ฟังก็ตกใจ นายประสบความสำเร็จแล้วสินะ ดีจังเลย ฉันก็อยากประสบความสำเร็จแบบนายบ้างจังเลย เมื่อเพื่อนได้ฟังจึงพูดว่า หากนายอยากรวยก็ต้องคิดแบบคนรวยเขาคิด หากนายอยากประสบความสำเร็จก็ต้องคิดแบบคนที่ประสบความสำเร็จเขาคิดนะ เอาล่ะ สิ่งที่ฉันคิดตอนนี้ก็คือ นายควรจะแบ่งเงินเก็บส่วนหนึ่งของนายไปเปิดบัญชีหุ้นนะ ชายหนุ่มยิ้มแล้วพูดว่า เอาไว้ก่อนละกันเพื่อน พอดีตอนนี้ฉันต้องซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้แฟนฉันน่ะ แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็อยากประสบความสำเร็จจริงๆนะ นักเรียนชายคนหนึ่ง เขาเป็นคนที่เรียนไม่เก่งเอาซะเลย เขาก็เลยได้ไปถามเคล็ดลับเรียนดีกับนักเรียนหญิงหัวหน้าห้อง หัวหน้าห้องสาวยิ้มเบาๆก่อนที่จะพูดว่า เธอก็แค่ต้องทำการบ้านด้วยตัวเอง ไม่ใช่คอยแต่ลอกเพื่อนอยู่แบบนี้ เมื่อนักเรียนชายได้ฟังก็ตกใจ อะไรกันน่ะ แค่ทำการบ้านก็เรียนเก่งแล้วหรอ ฉันคิดว่าเธอจะบอกเคล็ดลับการอ่านหนังสือซะอีก หัวหน้าห้องสาวจึงพูดว่า เธอคิดว่าแค่อ่านหนังสือช่วงก่อนสอบไม่กี่วัน จะทำให้เรียนเก่งจริงหรอ อย่าลืมสิว่าคะแนนสอบกับคะแนนเก็บที่ได้จากการส่งการบ้าน มันก็คะแนนเหมือนกันนะ ดังนั้นถ้าเธอทำการบ้าน เธอก็จะได้คะแนน แล้วก็ได้ทั้งความรู้ที่จะนำไปสอบด้วย เรียกได้ว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเลย นักเรียนหนุ่มได้ฟังก็นำไปปฏิบัติตาม แต่แล้วหลังจากสอบกลางภาคจบไป เขาก็สอบตกอยู่ดี นักเรียนหนุ่มจึงมาโวยวายกับหัวหน้าห้องสาว หัวหน้าห้องสาวถอนหายใจก่อนที่จะพูดว่า เธอคิดว่าออกกำลังกายแค่ไม่กี่วัน แล้วจะมีซิกแพคได้หรือไง หัวหน้าห้องสาวถูกคุณครูประจำชั้นไหว้วานให้ไปดูแลเพื่อนๆหลังห้องให้หน่อย หัวหน้าห้องจึงเดินตรงดิ่งไปหาเพื่อนๆแล้วพูดว่าพวกนายมีปัญหาอะไรกันทำไมถึงไม่ยอมตั้งใจเรียน แล้วแบบนี้โตไปจะทำงานอะไรได้ เพื่อนคนหนึ่งจึงพูดว่าฉันเหรอ ฉันต้องสืบทอดกิจการต่อจากที่บ้าน อันที่จริงทุกเย็นหลังเลิกเรียน ฉันก็ตั้งใจศึกษางานกับพ่อเป็นประจำอยู่แล้ว เพื่อนอีกคนนึงก็พูดว่า ส่วนฉันอยากเป็นยูทูบเบอร์ฉันศึกษาเส้นทางนี้มาสักพักหนึ่งแล้วล่ะอันที่จริงฉันเปิดช่องเป็นของตัวเองแล้วด้วยว่าแต่หัวหน้าห้องแล้วเธอล่ะตั้งใจเรียนขนาดนี้โตไปจะทำงานอะไรเหรอหัวหน้าห้องได้ฟังก็ถึงกับสตันก่อนที่จะพูดว่าฉันยังเด็กจะไปรู้ได้ยังไงก็มันเป็นหน้าที่นี่เพื่อนจึงถอนหายใจแล้วพูดว่าเธอควรจะเป็นห่วงตัวเองมากกว่านะเพราะว่าการทุ่มเทอาจไร้ค่าหากเราไม่รู้ว่าทำมันไปเพื่ออะไรแต่เธอก็พูดถูกแหละมันคือหน้าที่ไม่ต้องเป็นห่วงนะยังไงพวกเราก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองสอบตกหรอก ชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังพยายามที่จะสร้างบ้านของเขาขึ้นมาใหม่หลังจากที่โดนพายุพัดพังไปในอาทิตย์ก่อนแต่ดูเหมือนว่าพละกำลังของเขาเพียงแค่คนเดียวจะไม่สามารถทำจนเสร็จได้ ระหว่างที่เขากำลังนั่งกลุ้มใจอยู่นั้นก็ได้มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งเดินผ่านมาเขาจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังเมื่อเพื่อนบ้านได้ฟังก็เดินจากไปและหลังจากนั้นไม่นานเพื่อนบ้านก็ได้เกณฑ์คนในหมู่บ้านมากมายมาช่วยชายหนุ่มสร้างบ้านจนเสร็จเพื่อนบ้านบอกกับชายหนุ่มว่าคนเรามีทั้งเรื่องที่ทำคนเดียวได้และเรื่องที่ต้องช่วยกันทำนะครับ หากปัญหาที่เจอมันเกินกำลังแทนที่จะนั่งเครียดอยู่เพียงลำพังไม่สู้ลุกขึ้นมาขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นจะดีกว่า นี่คือการตัดสินใจครั้งสำคัญของนักฟุตบอลหนุ่ม เมื่อผู้จัดการทีมยื่นข้อเสนอกับเขาทางเลือกที่ 1 ให้คุณเข้าทีมใหญ่แต่เป็นได้แค่ตัวสำรองอันดับท้ายๆเท่านั้น หรือทางเลือกที่ 2 ให้คุณเข้าทีมรองแล้วได้ลงแข่งเป็นตัวจริงหลังจากตัดสินใจอยู่นานนักฟุตบอลหนุ่มก็ได้เลือกเข้าทีมระดับ 2 เพื่อที่จะได้ลงแข่งเป็นตัวจริง เพื่อนนักฟุตบอลมากมายจึงถามกับเขาว่าทำไมคุณถึงเลือกแบบนั้นรู้ไหมว่าทีมใหญ่น่ะมีชื่อเสียงมากกว่าได้เงินมากกว่าถึงจะเป็นตัวสำรองแต่ก็รวยได้เหมือนกันนะถ้าทีมชนะนักฟุตบอลหนุ่มจึงพูดว่าผมทราบดีครับแต่ถ้าผมเข้าทีมใหญ่ผมก็ไม่ได้เล่นฟุตบอลที่ผมรักนะสิถึงจะได้เงินทองและชื่อเสียงมาครองแต่ได้แค่นั่งมองอยู่ข้างสนามแล้วผมจะฝึกฝนไปทำไมผมขอเลือกลงไปแข่งให้หนำใจและถ้าผมเก่งกว่าใครๆเชื่อว่าเดี๋ยวผู้ใหญ่ก็จะเลื่อนขั้นให้ผมเอง ชายหนุ่ม3คนลงแข่งขันพายเรือด้วยกันแต่กลับพ่ายแพ้เขาจึงนั่งคุยกันว่าทำไมถึงแพ้ชายหนุ่มหัวเรือพูดว่าหน้าที่ของฉันคือการกำหนดเส้นทางของเรือซึ่งฉันก็ทำออกมาได้ดีแล้วดังนั้นฉันไม่ผิดชายหนุ่มที่นั่งกลางเรือจึงพูดว่าหน้าที่ของฉันคือการรักษาสมดุลของเรือให้ดีฉันก็ทำหน้าที่ของฉันอย่างไม่ขาดตกบกพร่องชายหนุ่มคนที่3จึงพูดว่าฉันมีหน้าที่ในการเร่งสปีดให้กับเรือฉันก็พายอย่างสุดกำลังของฉันแล้วเหมือนกันขณะที่ทั้ง3กำลังหาคนที่ทำให้ทีมแพ้อยู่นั้นทีมที่ชนะก็ขึ้นไปบนเวทีแล้วพูดว่าผมนั่งหัวเรือก็จริงแต่บอกทางผิดตั้งหลายครั้งโชคดีนะที่เพื่อนอีก2คนช่วยสังเกตส่วนคนที่นั่งกลางเรือก็พูดว่าผมมีหน้าที่รักษาสมดุลของเรือก็จริงครับแต่ถ้าไม่ได้เพื่อนทั้ง2คนคอย support ผมก็คงทำออกมาได้ไม่ดีขนาดนี้ส่วนคนที่3ก็พูดว่าผมโชคดีจริงๆที่เพื่อนอีก2คนช่วยผมพายอย่างสุดกำลังเรือของเราก็เลยแล่นเร็วขึ้นอย่างมากเลย ในอนาคตอันห่างไกลได้มีนักธุรกิจท่านหนึ่ง เขาใช้เงินทั้งหมดของเขา ลงทุนไปกับโปรเจกต์สร้าง time machine เพื่อย้อนเวลา และในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จ เขาต้องการย้อนเวลากลับไปหลายร้อยปีก่อน ย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่โลกยังสะอาด อากาศยังบริสุทธิ์ แต่หลังจากที่เขาย้อนกลับไปได้ไม่นาน เขาก็ต้องกลับมายังเวลาณปัจจุบันอีกครั้ง นักวิทยาศาสตร์งงมาก คุณได้ไปในที่ที่คุณต้องการแล้วนี่ แล้วคุณจะกลับมาทำไม นักธุรกิจจึงบอกว่า ผมอยู่ไม่ได้หรอกในอดีตน่ะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลย ถึงอากาศจะบริสุทธิ์ก็จริง แต่อินเทอร์เน็ตก็ไม่มี เทคโนโลยีทางการแพทย์ก็ไม่ดี ทั้งน้ำและอาหารเกือบทั้งหมดไม่ถูกสุขลักษณะเลยสักนิด ที่สำคัญแม้แต่ cotton bud ก็ไม่มีขาย แล้วถ้าผมคันหูขึ้นมาจะทำยังไง แต่ละยุคสมัยก็มีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกัน ถ้าเช่นนั้นเรามาคิดค้นวิธีการแก้ปัญหาในช่วงเวลาที่เราอยู่กันจะไม่ดีกว่าหรอ นักมวยหนุ่มคนหนึ่งเขาเป็นนักมวยยอดเยี่ยมแห่งปี เพราะทุกครั้งที่เขาขึ้นชก เขาจะน็อกคู่ต่อสู้อย่างสวยงามเสมอ เรียกได้ว่าชก10 ครั้งก็ชนะ10 ครั้งรวดกันเลยทีเดียว แต่เมื่อเขาเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น เขาจึงเริ่มลำพองในความสามารถของตัวเอง ทำให้การฝึกซ้อมเริ่มหย่อนยานลง ผู้สอนมวยเริ่มเห็นท่าไม่ดีจึงส่งเขาไปซ้อมแข่งกับแชมป์โลก และหลังจากที่เขากลับจากการซ้อมแข่ง เขาก็เปลี่ยนตัวเองเป็นคนละคน นักมวยหนุ่มตั้งใจฝึกซ้อมอย่างหนัก ขยันราวกับว่าตัวเองนั้นเป็นนักมวยฝึกหัดที่เพิ่งฝึกชกมวยใหม่ๆ รุ่นพี่ในค่ายมวยคนหนึ่งจึงเข้าไปถามว่าทำไมอยู่ดีๆนายถึงเปลี่ยนไป กลายเป็นคนที่ขยันขันแข็งได้ขนาดนี้ นักมวยหนุ่มจึงบอกว่า ผมไม่ขยันไม่ได้หรอกครับพี่ ขนาดแชมป์โลกที่เรียกได้ว่าเป็นนักมวยอันดับหนึ่งของโลก เขายังฝึกซ้อมอย่างหนักอยู่ตลอดเวลา แล้วคนที่ด้อยกว่าอย่างผมจะนอนขี้เกียจและเลิกพยายามได้อย่างไร ฟรีแลนซ์กลุ่มหนึ่งถูกทาบทามให้ทำงานใหญ่มูลค่าหลายล้านบาท ซึ่งมีกำหนดต้องส่งภายใน 3 วันต่อจากนี้ ผู้จ้างวานจึงถามว่าคุณไหวกันไหม เพราะว่านี่เป็นงานใหญ่มาก หากใครทำงานผิดพลาดก็อาจจะเสียเครดิตเลยก็ได้ เมื่อได้ยินเช่นนั้นเหล่าฟรีแลนซ์น้อยใหญ่ก็ถอนตัวกันไปเป็นแถว มีเพียงฟรีแลนซ์หนุ่มคนเดียวเท่านั้นที่ยังคงยืนกรานว่าอยากจะรับงานนี้ และแล้วเวลาก็ผ่านไปไวเหมือนโกหก ฟรีแลนซ์หนุ่มได้เดินเอางานมาส่งตรงตามเวลาที่กำหนด เหล่าฟรีแลนซ์น้อยใหญ่ก็รีบวิ่งเข้าไปแสดงความยินดี นายนี่สุดยอดจริงๆ ทำงานที่เยอะขนาดนั้นภายในเวลาสั้นๆได้ยังไงเนี่ย รู้ไหมว่าคนปกติเนี่ยไม่มีใครทำได้หรอกนะ นายเนี่ยต้องเป็นคนที่มีพรสวรรค์แน่ๆ เอาเป็นว่าคืนนี้เราไปฉลองความสำเร็จของนายด้วยการกินดื่มกันหน่อยดีไหม เมื่อฟรีแลนซ์หนุ่มได้ฟังก็เลยพูดว่า คืนนี้ขอผ่านนะครับ ตอนนี้ผมง่วงมากๆเลย พอดีว่าผมโต้รุ่งมา3วัน3คืนแล้วน่ะ ชายหนุ่มคนหนึ่งรู้สึกอาการไม่ดีจึงได้ไปหาหมอ และหลังจากผลตรวจออกมา คุณหมอจึงพูดว่า คุณอาการหนักแล้วนะครับ น้ำตาลก็สูง คอเลสเตอรอลก็สูง ไขมันก็สูง ความดันก็สูง สิ่งที่คุณต้องทำก็คือกินยาตามที่หมอให้ไปนะครับ เลิกกินของไม่มีประโยชน์ แล้วก็ออกกำลังกาย ขยับแขนขยับขาบ้าง ชายหนุ่มได้ฟังเช่นนั้นจึงพูดว่า2ข้อแรกเนี่ยผมพอจะทำได้นะหมอ แต่ออกกำลังกายเนี่ยผมไม่มีเวลาหรอก หมอได้ฟังก็ถอนหายใจแล้วพูดว่า แต่หากคุณไม่ออกกำลังกาย คุณอาจจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่กี่ปีแล้วนะครับ หลังชายหนุ่มได้ฟังก็ตกใจ นี่ผมเป็นอะไรหนักขนาดนั้นเลยเหรอครับหมอ หมอยิ้มแล้วพูดว่า เอาน่า ถ้าคุณขยับวันนี้มันยังเรียกว่าการออกกำลังกาย แต่ถ้าคุณขยับเอาตอนใกล้ตาย เขาเรียกว่ากายภาพบำบัด ดังนั้นหาเวลาซะนะครับ ก่อนที่เวลาจะหมดลง อัศวินหนุ่มได้รับคำสั่งจากพระราชาให้เดินทางไปปราบมังกรร้าย เมื่อเขาไปถึงรังมังกร เจ้ามังกรก็ถามกับเขาว่า มีมังกรที่นี่มากมาย ท่านเดินทางมาปราบตัวไหนล่ะ อัศวินหนุ่มจึงเดินทางกลับไปถามพระราชา ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาต้องปราบมังกรไฟที่มีในตาสีแดง เมื่อเขาเดินทางมาถึงที่รังมังกรอีกครั้ง เจ้ามังกรก็ถามกับเขาว่า มังกรไฟในตาสีแดงมีตั้งหลายตัว มีทั้งมังกรเด็กและมังกรแก่ ท่านมีความแค้นกับมังกรตัวไหนล่ะ อัศวินจึงเดินทางกลับไปหาพระราชาอีกครั้ง ราชาจึงบอกว่าเจ้ามังกรร้ายเป็นมังกรแก่ เมื่ออัศวินมาถึงรังมังกร เจ้ามังกรจึงถามอีกว่า แล้วสรุปมังกรไฟเป็นตัวผู้หรือว่าตัวเมีย อัศวินจึงคิดที่จะกลับไปถามพระราชาอีกครั้ง แต่เจ้ามังกรห้ามไว้ แล้วบอกกับเขาว่า พอเถอะท่าน ท่านเดินทางไปกลับมาหลายปีแล้ว ตอนนี้ท่านแก่แล้วนะ หากท่านเป็นคนรอบคอบกว่านี้สักนิด ท่านก็คงไม่ต้องเหนื่อยทั้งชีวิตแบบนี้ มีกบอยู่ฝูงหนึ่งครับ พวกมันกำลังเดินทางไปที่แหล่งน้ำ ขณะที่พวกมันกำลังกระโดดอยู่นั้น ก็ได้มีกบ2ตัวตกลงไปในหลุมลึกจนขึ้นมาไม่ได้ กบตัวอื่นๆก็รู้สึกเป็นห่วงครับ แล้วก็ร้องตะโกนกันด้วยความแตกตื่น พวกกบที่อยู่บนหลุมพยายามหาทางช่วย และพบว่ากบ2ตัวที่ตกลงไปไม่น่าจะขึ้นมาได้ พวกมันจึงตะโกนบอกเพื่อน2ตัวให้รู้ว่า พวกนาย2ตัวขึ้นมาไม่ได้หรอก พวกนายขาสั้นเกินไป กบ2ตัวได้ยินดังนั้นก็รู้สึกใจเสียไม่ใช่น้อย แต่ก็พยายามที่จะกระโดดขึ้นมาให้ได้ และแล้วในที่สุดก็มีกบตัวหนึ่งที่ยอมแพ้และตายไป ในขณะที่กบอีกตัวนั้นยังมีแรงฮึดสู้ และมันกระโดดสุดพลัง และในที่สุดมันก็กระโดดขึ้นมาได้สำเร็จ เพื่อนกบต่างตกใจว่านายกระโดดขึ้นมาได้ยังไงอ่ะ เจ้ากบที่เพิ่งกระโดดขึ้นมาจากหลุม ก็พูดไปพลางหอบไปว่า ตัวเขานั้นหูหนวกมาตั้งแต่เด็กที่ตะโกนจากด้านบนนั้นเขาไม่ได้ยินเลย แต่เขาคิดว่ากบทุกตัวน่าจะกำลังส่งเสียงเชียร์เขาอยู่นั่นเอง ในวันวาเลนไทน์มีสาวสวยคนหนึ่งครับได้รับดอกไม้จากหนุ่มๆมากมายเย็นวันนั้นเพื่อนๆก็เลยพูดกับเธอว่าเธอนี่ช่างโชคดีจริงๆเลยนะที่เกิดมาหน้าตาดีไม่ต้องพยายามอะไรเลยอยู่เฉยๆเนี่ยผู้ชายก็เข้ามาชอบมากมายแล้วนี่สินะที่เขาเรียกว่าคนที่ใช่ไม่เคยต้องพยายามเมื่อสาวสวยได้ยินเช่นนั้นนะครับจึงทำสีหน้าตกใจก่อนที่จะหันไปพูดกับเพื่อนๆว่าพวกเธอเห็นแบบนั้นจริงๆหรอรู้ไหมว่ากว่าฉันจะสวยได้เนี่ยฉันต้องพยายามมากแค่ไหนจะกินตามใจปากก็ไม่ได้ต้องมีวินัยออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลาต้องเสียเงินมากมายเพื่อดูแลร่างกายให้สวยแบบนี้สิ่งที่พวกเธอเห็นนั้นมันเป็นเพียงแค่ 10% เท่านั้นเองนะความพยายามก่อนหน้าของฉันพวกเธอไม่เคยเห็นเลยจริงๆแล้วกว่าฉันจะเป็นคนที่ใช่ได้ฉันพยายามมามากเลยนะจะบอกให้